สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกันเช่นเคยนะคะ กับฟาร์มเห็ดฟาง I'am Aea ของเรานะคะ วันนี้เอก็มานำเสนอสิ่งดีๆสาระดีๆนะคะ เห็ดเริ่มจับเม็ดกันแล้วนะคะ กับเชื้อเห็ดฟางที่ฟาร์มเรานะคะ เรามาดูผลงานกันจ้ะ ว่าหัวเห็ดเม็ดเห็ดจับสวยเป็นแบบไหน ถ้าเชื้อดีและมีใยนะคะ เชื้อดีใยดีนะคะ การทำเห็ดฟางของเราถามเห็ดฟางยากไหม ไม่ยากและไม่ง่ายค่ะนะคะเพื่อนๆไม่ยากและไม่ง่ายนะคะ ให้เพื่อนดูนะคะการจับเม็ดของเห็ดฟางแบบโรงเรือนของเรานะคะ ดกทุกชั้นเต็มทุกชั้นค่ะเพื่อนๆ การอบการนึ่งเราสำคัญนะคะ อบไม่ดีราก็จะมา เราจะไม่ได้ดอกเห็ดจับเม็ดสวยๆแบบนี้นะคะ นะคะ นี่คือชั้นบนนะคะ ชั้นบนของเรา ชั้นบนของเราเพื่อนนะคะจะจับเม็ดสวยงาม
ช่วงมาปิดข้างหลังนะ
นะคะ สวยไหมคะเราก็ลงวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ นะคะ เชื้อดีมีคุณภาพ ผลที่ตามมาก็จะได้เห็ดฟางแบบสวยงาม จับเม็ดสวยงาม หัวแข็งแรง จับเม็ดหัวแข็งแรงนะคะ ไม่ฝ่อ การฝ่อนี่มันไม่เกี่ยวกับว่าที่เชื้อนะคะ มันขึ้นอยู่กับการดูแลของเรา การระบายอากาศ การรดน้ำ การให้น้ำดอกเห็ด เราต้องทำแบบไหน <coughs> โทษทีค่ะ <coughs> เราต้องทำแบบไหนนะคะ ถึงจะได้ออกมาแบบนี้ บางคนอยากทำเห็ด เห็นเพื่อนๆลงเห็ดฟางกัน ลงวิดีโอกันมั่ง ลงไลฟ์สดกันมั่ง ก็อยากทำมั่ง บอกตรงๆค่ะ ไม่ได้ง่ายเลยนะคะ อย่างที่คิดไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลยนะคะเพื่อนๆ เราต้องเรียนรู้ศึกษาให้มันเยอะๆ หาประสบการณ์ค่ะ เรียนผิดเรียนถูก แก้ไขกันไป การที่เราจะถามเพื่อนๆที่ทำเห็ดเราถามได้ค่ะ แต่สภาพอากาศการดูแล ไม่เหมือนกันนะคะ ยิ่งสภาพอากาศแต่ละจังหวัดจะไม่เหมือนกันค่ะ เราต้องดูแลไงสภาพอากาศบ้านเราแบบนี้ สภาพอากาศ ของเพื่อน เราเป็นอีกแบบหนึ่ง นะคะ เราต้องแก้ไขยังไง ดูแลยังไง บางทีเราจะเอาสภาพตามอากาศของ บ้านคนที่เราไปสอบถาม บ้านเพื่อนที่เพาะเห็ด อันนี้เอขอบอกเลยนะคะ ฟังได้ค่ะ แต่เราต้องมาปฏิบัติหน้างานของเราเองนะคะ สภาพอากาศไม่เหมือนกัน การดูแลของเราเราก็ต้องหัดสังเกต การดูแลคล้ายๆกันค่ะ เหมือนกันคล้ายๆกัน แต่บางสิ่งบางอย่างเราก็ ต้องเรียนรู้เอง นะคะ เราต้องดูหน้างานของเราเองค่ะเพื่อนๆ ต้องศึกษาเอง เอาใจใส่ หมั่นคอยเอาใจใส่ดูแลมัน นะคะ ว่า เห็ดมันเป็นแบบนี้สาเหตุแบบนี้เกิดเพราะอะไร ราขาวมาเพราะอะไร นะคะ เห็ดขี้ม้าหรือเห็ดหมึกมาเป็นเพราะอะไรทำไมเราถึงไม่ได้เห็ด ทำไปแล้วเราเห็ดเก็บได้2 วันหมดเป็นเพราะอะไรนะคะ เราก็ต้องหาสาเหตุทีละจุดนะคะ อย่าไปโทษเชื้อ โทษปาล์มโทษฝ้าย โทษวัสดุในการเพาะ ทุกอย่าง นะคะ เชื้อดีทุกยี่ห้อค่ะ เชื้อดีทุกยี่ห้อ แต่คุณสมบัติของเชื้อแต่ละเจ้าของพ่อค้าแม่ค้าแต่ละที่จะไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ของเราก็มีข้อแตกต่างจากที่อื่น อันนี้เรามีของดี ที่ ให้เพื่อนๆได้ลองมาใช้ดูกันนะคะกับเชื้อเห็ดฟางคุณทีที่ฟาร์มเรา จัดส่งทุกจังหวัด นะคะ ฟาร์มเราจัดส่งเชื้อทุกจังหวัดพร้อมอาหารเสริมถุงเหลือง สูตรของเราที่ฟาร์มนะคะ เชื้อของเราคือ สโลแกนหัวแป้นแน่นหนานะคะเพื่อนๆหัวแป้นแน่นหนา ดก และเก็บผลผลิตได้นานนะคะ อันนี้ เอก็ขอชี้แจงให้เพื่อนๆได้ ฟังกันและรับชมกันนะคะว่า เห็ดจะออกดีแบบไหน ขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรมั่ง นะคะ และอยู่ที่การดูแลของเรา นะคะสำคัญการดูแลของเราสำคัญที่สุด ถ้าเราทำแล้วไม่ดูแลปิดประตูอุบไม่ดูแลไม่เปิดอากาศไม่ไล่อากาศ ไม่เอาอากาศเสียออก เอาอากาศใหม่เข้า เห็ดก็จะจับเม็ดไม่สวยรดน้ำมากเกินไปนะคะ เห็ดก็จะฝ่อนะคะเพื่อนๆ เม็ดเห็ดก็จะฝ่อกัน นะคะ เอ๋ก็นำเสนอสาระดีๆ สิ่งเรียนรู้ดีๆ จากฟาร์มเห็ดฟาง I'am Aea ของเรา ไว้ให้เพื่อนได้รับชม การที่เราลงไลฟ์สด ลงวิดีโอ ลงทุกช่องทางไม่ว่า YouTube TikTok นะคะ ผ่านทุกช่องทาง เรานำสาระดีๆ ไม่ใช่ว่าเพื่อเราจะมาอวดกันนะคะ ว่าเห็ดเราดีเห็ดคนนั้นดีเห็ดเราแน่ไม่ใช่นะคะ เห็ดดีทุกคนนะคะทำเห็ดอยู่ที่ เพื่อนๆแต่ละคนนะคะ การดูแลของเพื่อนๆแต่ละคน คนทำเห็ดออกดีเนี่ย ทุกคนจะรู้ว่า เราทำเห็ดออกดีเนี่ย เพราะอะไรภูมิใจไหมภูมิใจผลผลิตที่ได้ดีไหมดี เป็นที่น่าทึ่งไหมเป็นที่น่าทึ่งพอใจนะคะเพื่อนๆเอ๊ก็ฝากผลงานเชื่อเห็ดฟางคุณทีไว้ในใจเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดแชร์ กดไลค์กดแชร์กดหัวใจนะคะ ทั้งเฟซทั้งเพจ และทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือ YouTube ตอนนี้เอ๋ก็คือจะยังไม่ค่อยได้เข้าไปนะคะ เพราะกำลังยุ่งกับหน้าฟาร์มอยู่ค่ะนะคะ เพราะว่าเรามีงาน ข้างหน้าเราจะเอาสิ่งที่จำเป็นก่อนนะคะเพื่อนๆขอฝากผลงานไว้อย่างเช่นเคยนะคะกับฟาร์มเห็ดฟาง I'am Aea ไว้ในใจเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ฝากเชื้อเห็ดฟางและอาหารถั่งเหลือง ของเรานะคะ ไว้ในใจเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะรวยๆเฮงๆนะคะ เพื่อนเพื่อนทุกคน